สวัสดีครับวันนี้พามาดูแอร์นะครับตัวนี้ขอเป็นของ พี ไอ นะครับตัวนี้เหมือนลมมันออกเพิ่งติดไปไม่นานครับเหมือนลมมันออกออกเบาๆนะครับเดี๋ยวพามาทำความสะอาดครับวันนี้ไม่รู้แกะยังไงนะครับฟิลเตอร์มันนะครับ แงะออกมาอู้ฝุ่นเยอะเลยครับพากล้องมาดูใกล้ๆนี่นะครับฝุ่นเยอะเลย นี่ นี่เพิ่งติดไปได้ประมาณ สองสาม เดือนนะครับ แล้วลมมันออกเบามากเลยโอเคเดี๋ยววันนี้ อ่าปัญหาคือต้องแกะตัวนี้ไปล้างแล้วความสะอาด เป่าลมหน่อย เอาแกะอย่างนี้นะครับอู้มีมดด้วย อืม มีมดด้วยครับ ไล่มดออกก่อน น่าจะอับนะครับ ดูฝุ่นครับ หนาเตอะเลยแล้วมีมดด้วย มดอะไรน้อย อยู่ที่ไหน โอ้ไม่ใช่เข้าไปในวงจรแล้วบ่ โอเคครับตอนนี้เราต้อง ได้มาเป่าไล่มดออกก่อนนะครับ น่าจะทำรังข้างในแล้ว
รับประกันว่าได้กิน เนี่ย ผมไม่ใช่ด้วยเหรอ อืมก็หมด
มด
หมดเลย
อืม ก็น้ำฉีดๆออกนะครับ ดูอีกห้องครับพามาดูอีกห้องครับ อันนี้เพิ่งทำความสะอาดไป เดือนที่แล้วมาดูครับว่าเป็นยังไง อืมยังสะอาดอยู่ครับ แล้วก็มีฝุ่นแล้วก็ไปล้างเลยไหนๆก็ ทำแล้วจะพาไปดูอีกห้องครับ แล้วก็เก็บอย่างนี้แล้วก็เอาแค่ตัวนี้ไปนะครับ ง่ายๆทำด้วยตัวเองได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกห้องครับ อยู่ที่เดียวกันละครับเปิด ซัมซุงเหมือนกันครับแต่คนละรุ่นนะครับ
เข้าไปนะ มา
อืมตัวนี้ยังสะอาดอยู่ เดี๋ยวเราไปเป่าฝุ่นแล้วกันครับ
มามามา
ก็ยังมีหยากไย่เข้ามาแล้ว ถ้าใครไม่มีเครื่องเป่าก็อะไรเช็ดๆก็ได้ครับ ไปครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปใส่กันนี่ก็ห้องปิดนะครับไม่รู้ฝุ่นมาจากไหนเหมือนกันเดี๋ยวเป่าทำความสะอาดด้วยนะครับ ถ้าแอร์ใครเบาๆก็ลองดูตรงนี้นะครับ ก่อนจะเรียกช่างนะครับดูฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ ได้ไม่ต้องเสียตังค์ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ มีล็อกของมันอยู่แล้ว เรียบร้อย ไปครับไปอีกห้องครับ ไปครับเรียบร้อยครับห้องนี้ไปอีกห้องครับ เรียบร้อยครับก็เสร็จสามห้องแล้วนะครับคราวนี้ก็ได้แอร์เย็นๆกลับมาคืนแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ